สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปี ท่านผู้ชมครับ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพ.ศ. 2550 มีบทกำหนดโทษที่ให้จำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปี และปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด10ปี รวม8รายการดังต่อไปนี้ 1. กรรมการการเลือกตั้งเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ผู้อำนวยการการเลือกตั้งและกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด ผู้อำนวยการการเลือกตั้งและกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง และผู้อำนวยการประจำหน่วยเลือกตั้งและกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย หรือผู้ที่ได้รับแต่งตั้งให้ช่วยเหลือปฏิบัติงานในการเลือกตั้ง จงใจไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ ทุจริตต่อหน้าที่หรือขัดขวางมิให้การเลือกตั้งเป็นไปตามกฎหมายประกาศระเบียบหรือคำสั่งของกกต.หรือคำสั่งของศาลอันเกี่ยวกับการเลือกตั้ง 2. ผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อจูงใจให้ลงคะแนนให้แก่ตนเองผู้สมัครหรือพรรคการเมืองใด หรือให้งดเว้นการลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครหรือพรรคการเมืองใดด้วยวิธีการดังนี้ 1. จัดทำให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้ หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้ 2. ให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้เงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อมแก่ชุมชนสมาคมมูลนิธิวัดสถาบันการศึกษาสถานสงเคราะห์หรือสถาบันใด 3. จัดให้มีมหรสพหรืองานรื่นเริงต่างๆเพื่อการหาเสียง 4. เลี้ยงหรือรับจะจัดเลี้ยง 5. หลอกลวงบังคับขู่เข็นใช้อิทธิพลคุกคามใส่ร้ายด้วยความเท็จหรือจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพรรคการเมืองใด 3. ผู้ใดรู้อยู่แล้วว่าตนเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง หรือไม่มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งนั้น พยายามลงคะแนน หรือลงคะแนนเลือกตั้งโดยแสดงบัตรประจำตัวประชาชน หรือหลักฐานอื่นที่มีไว้สำหรับตน หรือที่ปลอมแปลงขึ้นต่อกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ข้อ 4 กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งจงใจนับบัตรหรือคะแนนเลือกตั้งให้ผิดไปจากความจริง หรือรวมคะแนนเลือกตั้งให้ผิดไป หรือกระทำด้วยประการใดโดยมิได้มีอำนาจกระทำโดยชอบด้วยกฎหมายให้บัตรเลือกตั้งชำรุดหรือเสียหาย หรือให้เป็นบัตรเสียหรือกระทำด้วยประการใดแก่บัตรเสียเพื่อให้เป็นบัตรที่ใช้ได้ หรืออ่านบัตรเลือกตั้งให้ผิดไปจากความจริง หรือทำรายงานการเลือกตั้งไม่ตรงกับความจริง 5. เจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ใดใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบด้วยกฎหมายกระทำการใดๆเพื่อเป็นคุณหรือโทษแก่ผู้สมัครหรือพรรคการเมือง ข้อ 6 ผู้ใดรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือเป็นผู้มีลักษณะต้องห้ามมิให้สมัครรับเลือกตั้ง โดยฝ่าฝืนมาตรา 34 คือขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 35 คือไม่ได้เป็นผู้สมัครในนามของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งแต่เพียงพรรคเดียวและไม่ได้สมัครในเขตเลือกตั้งเดียว หรือมาตรา 38 วรรค 2 คือผู้สมัครที่ได้ยื่นใบสมัครรับเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งใดแล้วไปยื่นใบสมัครในเขตเลือกตั้งนั้นหรือเขตเลือกตั้งอื่นอีก 7. เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งผู้ใด จงใจกระทำด้วยประการใดๆให้บัตรเลือกตั้งชำรุดหรือเสียหาย หรือให้เป็นบัตรเสียหรือกระทำด้วยประการใดๆแก่บัตรเสียเพื่อให้เป็นบัตรที่ใช้ได้ 8. ผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา 71 วรรค 1 หรือมาตรา 80 คือใช้บัตรอื่นที่ไม่ใช่บัตรเลือกตั้ง ไปลงคะแนนเลือกตั้งหรือใช้บัตรเลือกตั้งที่ไม่ใช่บัตรเลือกตั้งที่ได้รับมาจากการแสดงตนไปลงคะแนนเลือกตั้ง หรือเปิดทำลายทำให้เสียหายทำให้เปลี่ยนสภาพหรือนำไปซึ่งหีบบัตรเลือกตั้งหรือบัตรเลือกตั้ง หรือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งโดยไม่มีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมาย ท่านผู้ชมครับทั้งหมดที่กล่าวแล้วเป็นบทกำหนดโทษตามมาตรา 137 มาตรา 139 มาตรา 148 วรรค 2 และมาตรา 151 ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา พ.ศ. 2550 ซึ่งมีบทกำหนดโทษให้จำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปีและปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด 10 ปี ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี ก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ